หลังจากที่ผ่านไป หนึ่ง เดือนครับ ตอนนี้กำไรเนี่ยคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปทั้งหมดเลย จนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์จากกำไร สองถึงสาม ต่อจาก
Do you want to know?
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวประสบการณ์ของตัวเองจากการถือ Dogecoin หรือน้องหมาของเราตลอดระยะเวลา สาม เกือบ สี่ เดือน สรุปออกมาเป็นไทม์ไลน์ผ่านช่วงเวลาที่ทั้งได้กำไรขาดทุนรวมถึงขายหมูด้วย โดยข้อมูลทั้งหมดนะครับเกิดจากการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของตัวผมเองอ่าเอาตัว transaction จาก Exchange นะครับมาทำสรุปในรูปแบบของ Excel ของตัวเองออกมา ตั้งแต่วันแรกที่ลงทุน ส่วนใครก็ตามที่อยากจะได้เป็นไกด์หรือว่าเป็นไฟล์ไปเนี่ยผมเคยทำคลิปสอนทั้งอ่าวิธีการทำแล้วก็แจกไฟล์ไว้ในช่องแล้ว ก็เดี๋ยวลงไว้ใต้คลิปให้ละกัน แล้วก่อนจะเริ่มกัน คลิปนี้ไม่ได้เป็นการเชิญชวนให้มาซื้อเหรียญน้องหมานะครับ เพียงแค่อยากแชร์ประสบการณ์ให้กับทุกคนถึงความผิดพลาดที่ผ่านมาของตัวผมเอง แล้วก็เครื่องมือการลงทุนอื่นๆ ที่ผมเพิ่งมาเจอหลังจากที่ผิดพลาดไปแล้ว แล้วก็อาจจะทำให้เราเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้กับการลงทุนอื่นๆ หรือเหรียญอื่นๆก็ได้ครับ เริ่มแรกเลยเนี่ยผมรู้จักกับ Dogecoin ผ่าน Bitkub ครับ ด้วยต้นทุนแรก หนึ่งหมื่น บาท ผมก็มองหาเหรียญที่ราคาไม่แพงเพื่อที่จะได้ทำกำไรให้มันมากจากต้นทุนที่มีอยู่ โดยเริ่มต้นซื้อน้องหมาครั้งแรกเนี่ยวันที่ สาม ด้วยราคา ศูนย์จุดสามสาม กว่า ตอนนั้นเนี่ยราคายังอยู่ในหลักทศนิยมอยู่เลย กำไรครั้งแรกนี่อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ บาทครับ แล้วก็ทำได้เรื่อยๆ จากหลัก สิบ จนถึงหลักพัน จนมาถึงวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มกราคมครับ น้องปรับราคาตัวเองจากหลักทศนิยมครับเป็นหลักหน่วย แค่กำไรสองวันนั้นของผมรวมกันก็ได้ประมาณ สองหมื่นแปดพัน กว่าบาทครับ โดยยังใช้ความรู้ทางด้านเทคนิคที่เพิ่งเริ่มศึกษา ช่วงที่ได้กำไรจากน้องที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นตัวแนวรับแนวต้าน moving average สีไหนตัดกันจะเป็นสัญญาณเทรนขาขึ้นหรือขาลงอ่าแล้วก็เส้นตัว อาร์ เอส ไอ และนั่นก็คือก้าวแรกของการเป็นนักเทรดระยะสั้นของผม แต่สั้นของผมนี่ผมใช้ time frame ประมาณ สิบห้า นาทีครับ จนผมได้รู้จัก Twitter ของ Elon Musk แล้วก็ Dogecoin ทุกครั้งที่ทวิตเนี่ยเหรียญก็จะขึ้น แล้วตอนนั้นก็เลยเพิ่งเข้าใจเรื่องของการปั่นเหรียญขึ้นมาเนี่ยแหละ สุดท้ายผมก็ทิ้ง skill ด้านเทคนิคทั้งหมดไปเลยครับ จากที่ศึกษามาจนต้องยอม cut loss ขึ้นมา แล้วก็ขาดทุน แต่ขาดทุนเฉพาะต้นทุนที่ซื้อนะครับ แต่พอร์ตการลงทุนผมยังเป็นกำไรอยู่ครับ และนั่นก็เป็นครั้งแรกที่ทำให้ผมเสียใจ ต่อมาเริ่มเป็นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ต้นเดือนเนี่ยก็ยังได้กำไรอยู่เรื่อยๆครับ ก็ใช้ทำความรู้ทางด้านเทคนิคแล้วก็ติดตามข่าวสารด้วยเหมือนกัน จนมีวันหนึ่งครับกำไรผมเกือบได้ประมาณ สี่หมื่น บาทในการเทรดครั้งเดียวนะ แต่แล้วผมก็เชื่อมั่นในตัวเองครับ สุดท้ายเนี่ยกำไรจาก สี่หมื่น เนี่ยเหลือแค่ เก้าพัน กว่าบาทครับ อันนี้เป็นความเศร้าครั้งที่สองของผมครับ เศร้ากว่าตอน cut loss ตอนนั้นอีก ส่วนตัวตอนนั้นก็ยังเชื่อมั่นใน Dogecoin นะครับ แต่ที่ผ่านมามันก็มีประสบการณ์ ก็เลยซื้อทิ้งไว้ครับ ด้วยประมาณต้นทุนไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตตอนนั้น เพราะว่าก็ได้มาเยอะแล้วจากน้องเหมือนกัน โดยซื้อทิ้งไว้ในบัญชีต่างประเทศ Binance ครับ ตอนนั้นผมยังไม่ค่อยรู้จัก Binance เลยครับว่ามันทำอะไรได้บ้าง ก็ไม่อยากเห็นหน้าครับ แต่ก็ยังรักอยู่ เริ่มต้นเดือนที่สาม ราคาน้องนิ่งมากเลย แล้วก็ตรงกับช่วงเวลาที่ผมเริ่มศึกษาการลงทุนที่มากกว่าการเทรดครับ และรู้จักหลายๆอย่างในตัว Binance เอง โดยเราสามารถทำกำไรจากเหรียญที่เราถือได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น flexible saving การฝากกินดอกเบี้ย Lock Staking การเพิ่มจำนวนเหรียญ แล้วผมก็เริ่มฝากกินดอกเบี้ยจากเหรียญ Dogecoin ไปก่อนครับ และน้องก็ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อยอดเหรียญอื่นๆที่ผมถือไว้อยู่ด้วย ก็มีทั้งเหรียญที่ติดดอยและเหรียญที่ยังไม่ได้กำไร จนผมเองได้รู้จักตัวเองว่าผมเหมาะกับการลงทุนประเภทถือไว้ โดยเหรียญที่เราถือครับต้องเป็นเหรียญที่มีพื้นฐานที่ดี และเราก็ชอบมันด้วย แต่ผมจะไม่ให้มันอยู่นิ่งๆนะ มันจะต้องทำงานแล้วก็หาเงินให้ผมตลอดเวลา จนมาถึงเดือนที่สี่ เป็นเดือนที่สำคัญ ในวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบหก ที่ผ่านมานะครับ น้องราคาขึ้นไปถึง สิบสี่จุดห้า บาท ที่ผมบอกว่ามันเป็นวันที่สำคัญเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าราคามันขึ้นอย่างเดียวนะครับ มันมีเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ ตอนก่อนที่น้องจะขึ้นไป สาม บาทนะครับ ผมไปตั้งออเดอร์ไว้ว่าจะขายน้องที่ สาม บาท สุดท้ายผมก็นึกถึงประสบการณ์ที่ผ่านมาครับ ผมยกเลิกออเดอร์ครับ แล้วก็ปล่อยน้องไป น้องจะไปหรือน้องจะลงกว่านี้ก็ปล่อยไป สุดท้ายผมก็ได้กำไรมา เจ็ดร้อยแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ปัจจุบันผมก็ยังไม่ได้ขายนะครับ เพราะว่าผมยอมรับและพอใจที่จะให้ Dogecoin ของผมครับทำงานต่อจากต้นทุนที่ผมลงทุนไป หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบหก บาทครับกำไรสูงสุดตอนที่ราคาขึ้นไป ผมได้ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบหก บาทครับ และ Dogecoin ยังให้ผมได้มากกว่านั้นอีกนะครับ เพราะเป็นจุดเริ่มต้นของรูปแบบการลงทุนอื่นๆอีกหลายๆพอร์ตที่ผมถือเหรียญไว้อยู่ โดยผมกระจายความเสี่ยงออกเป็นหลายๆพอร์ต หลังจากที่ผ่านไปหนึ่งเดือนครับ ตอนนี้กำไรเนี่ยคิดเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปทั้งหมดเลย จนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากกำไร สองถึงสาม ต่อจากราคาตัวเหรียญเอง แล้วก็ผลตอบแทนอย่างพวก DeFi ด้วยครับ สุดท้ายนี้ส่วนตัวผมคิดว่าการที่เราทำความเข้าใจพื้นฐานจากเหรียญที่เราถืออยู่ และลองหาวิธีการต่อยอดจากการลงทุนอื่นๆในโลกของคริปโตเนี่ย ถ้าเราหาความสัมพันธ์ของมันได้ ตัวเลขที่เราเห็นเวลาขึ้นลงของตลาดเนี่ยมันจะไม่ทำให้เราสูญเสียเป้าหมายที่เราวางไว้ครับ